Attack เด้ Attack Attack please come on ได้ยากจังวะ Attack โอ้ได้ Attack สักที สวัสดีครับ คุณผู้ชมวันนี้เราเข้ามาพบกับช่อง blacxworld gamer ในเกม Bleach Mobile 3D นะครับ โอเคเมื่อกี้เห็นอะไรไหม รีเซ็ตรัวๆเลย มันคืออะไรกัน มันคืออันนี้นี่เอง กดเข้ามาในนี้ครับ คือสเปรย์แก้ไขคุณสมบัติพิเศษของสกิลเห็นไหมนี่
โอเค
รีเซ็ตอาวุธคุณสมบัติพิเศษทั่วไป เมื่อรีเซ็ตสุ่มรับอาวุธคุณสมบัติพิเศษสีเขียวขึ้น โอเคนะครับ เราจะได้มันมาได้ยังไง ก่อนแรกเลย เราไปดูที่ร้านค้านะครับ นี่ร้านค้าคริสตัลวิญญาณ มันคือเจ้าตัวนี้ อันนี้คือคริสตัลวิญญาณนะ มันสามารถซื้อเจ้าตัวนี้มาได้ เห็นไหม ซื้อ แต่เราไม่ซื้อนะ อ้าว เรากดซื้อไปแล้ว กดผิด <laughs> ไม่เป็นไรครับ โอเค แล้วก็มีร้านค้าความสุขนะครับ อันนี้ได้จากแต้มแห่งความสุข มันคือการหมุนกงล้อนะครับ ซึ่งผมก็มีแต้มอยู่นะ ดูซิว่ามีแต้มอยู่ไหม มีแต้มอยู่1,000 กว่าแต้ม แต่ว่าหมุนไม่ได้แล้วนะครับ มันจบกิจกรรมไปแล้ว โอเค ที่ผมจะมาบอกว่าคือนี่เลย ต่อสู้ยมทูตนะฮะ ที่จะมาใน 5 ถึง 23 นี้เห็นไหม เป็นระยะเวลาในการทำภารกิจของตัวนี้ เหลือเวลาอีก 5 วันนะครับ
Okay.
ซึ่งภารกิจเนี้ย หรือว่า quest เนี้ย มันจะให้รางวัลเรา อย่างนี้ หินแห่งวิญญาณ คริสตัล แล้วก็โกเมื่อจบซีซั่นนะ โอเค เราเข้ามาปุ๊บ เราจะเห็นก่อนแรกเลยคือจำนวนครั้งในการต่อสู้หรือเข้ามาทำ quest หรือเข้ามาสู้ได้ อันนี้ก็บอกไปแล้ววันที่กิจกรรมถึงเท่านี้ปุ๊บปุ๊บ เวลากิจกรรมต่อในวันนะครับ ในต่อวัน 9 โมงถึง 5 ทุ่มของประเทศนั้นๆนะ มาดูตรงนี้นะครับว่ามีอะไรบ้าง อันนี้คือบรอนซ์ อันนี้คือระดับต่างๆนะครับ บรอนซ์ เงิน ทอง แล้วก็เพชร แล้วก็ราชา ลำดับตามนี้เลย 1 2 3 4 5 โอเค ก่อนที่เราจะเข้าไปสู้นะ มันจะมีให้เลือกตรงนี้ก่อน อันนี้ตอนแรกมันจะว่างเปล่า เราต้องกดเข้ามาตรงนี้ก่อน ปุ๊บ ฝั่งด้านซ้ายมือคือการ defense นะครับ Defense เราก็จะเลือกตัวที่เราจะ ตั้งรับเมื่อคนเข้ามาต่อสู้กับเราฝั่งขวา Attack เหมือนกันเลยแค่นี้เอง ตั้งค่าย 3 รูปแบบค่าย ค่ายที่ 1 ก็เจอกับค่ายที่ 1 ของฝั่งศัตรู ค่ายที่ 2 ของเราเจอกับค่ายที่ 2 ฝั่งศัตรูแค่นี้เอง ชนะ 2 ใน 3 ถือว่าชนะ โอเค กด เข้ามาตรงนี้ครับ อันนี้คือบอทนะ เราลองกด โจมตีเลย แล้วมาดูกันว่าเรา จะได้อะไรหลังจาก ที่เราเข้าไปสู้ นะฮะ Round one let's go dude ตูมหาย <laughs> 1-0 ครับ ชนะ 2-0 คือชนะนะ Round two ตูม หายเหมือนเดิมครับ โอเค นี่ไงคริสตัลวิญญาณที่เราต้องการ โอเค นี่แหละครับ ครั้งละ200บวกกับตรงนี้เห็นไหม ปล้นคริสตัลวิญญาณได้จากคู่ต่อสู้นะฮะ ยิ่ง ลำดับสูงๆเราก็ยิ่งสามารถปล้นได้มากกว่านี้นะฮะคือยิ่งเล่นก็คือยิ่งได้เยอะนั่นเอง ใส่ฟาร์มอะไรอย่างนี้ โอเคมาดูด้านซ้ายมือ ซ้ายมือก็คือการ เหมือนกับรอผลผลิตจากคริสตัลวิญญาณนะฮะแค่นี้เองเห็นไหม คริสตัลวิญญาณของข้า มี 32,000 ก็คือของผมนั่นเอง มี 32,000 สามารถไปแลก ในร้านค้าได้จะแลกมีดทองก็ได้ XP ก็ได้ครับ หรือแก้ไขคุณสมบัติพิเศษ วิธีการใช้คุณสมบัติพิเศษก็ เข้ามาในตัวละคร เข้ามาใน skill แล้วก็คุณภาพครับ กดที่ คุณภาพที่เราต้องการจะเปลี่ยนมันนะ เปลี่ยนแก้ไขนะคือเปลี่ยนก็คือ reset นั่นเอง เปลี่ยนปุ๊บ จะได้ทักษะ 5 ทักษะมาเป็นการสุ่มขึ้นมานะครับ เราจะเลือกว่าจะใช้มันหรือเปล่า ถ้าไม่เอาเก็บรักษาไว้ ถ้าอยาก reset ต่อเห็นไหม จะสุ่มสี ม่วง เขียว น้ำเงิน แล้วก็ส้มมานะ เราสามารถ ถ้าเราไม่พอใจเราสามารถ reset เพิ่ม reset ใหม่ 5 ครั้งปุ๊บ เราก็จะเสียไป 5 ครั้งเห็นไหมอันนี้ลดไป ใช้จ่ายไปปุ๊บ นี่บวกเพิ่มไปเลย เฮ้ย เราบวก2นี่ว่า <laughs> อันนี้ก็ต้องใช้ดวงนะล้วนๆเลย ดวงกับ ดวงนั่นแหละ ดวงอย่างเดียวเลย <laughs> โอเค ถ้ามีข้อสงสัยอะไรติดต่อใต้คอมเมนต์หรือว่าในเพจได้นะครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ